ทุกท่านนะครับเจอกันบีมซ่าทีวีนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเล่นเกมมวยปล้ำกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะ ปล้ำแบบเป็นแมตช์พิเศษเลย ก็คือแมตช์ อยากจะบอก In the Cell นะครับ องเด็กโมรณะนะครับ จะเป็นใคร นี่ผมเป็นเซียมัสนะครับ เดียวตันเดียวแบบกะเฮ้ยไม่ใช่ ไปรถนะตามไป นี่บิ๊กโชว์ดีกว่า เอาเลยครับบิ๊กโชว์7 นาทีผ่านไป46วินะครับ เอามา เริ่มกัน นี่ เชื่อไหม ผมไม่เปิดเสียงเกมนะ มันดังเกินเหตุอะ ซึ่งเดี๋ยวคนไม่ได้ยินเสียงผมแล้ว นี่ครับเจ้าของเรื่องเป็นแชมป์ โหดมากครับ ที่จริงเขาไม่ได้แชมป์หรอกผม ไปเล่นตัวเขาแล้วไปเจอกับนู่นครับใครวะ แจ็คสแวงเกอร์นะครับเลยชนะมาได้ แต่นี้ไม่ใช่แมตช์ชิงแชมป์นะ ผมแค่เอาอันนั้น มาเล่นแมตช์กองเหล็กอินเซลนะ ซึ่ง เป็นแมตช์ที่ก็โหดอยู่นะ มา เอา อ้าวเหรอ เนี่ยใส่เลยครับ บุ้ม บิ๊กโชว์ ทุบทีหนึ่งขึ้นเชือกขึ้นเชือก กระโดดเฮ้ยยังไม่กระโดดเลย ว้า ปวดหลัง ตัวผมอย่าตาค้างนะเดี๋ยวยาเบิด เอาลุกก่อนเฮ้ยบอกว่าลุกก่อนไง บิ๊กโชว์เฮ้ยโอ้โห ไม่ทุบแม่งเลยห้าวห้าว รู้มาที่นี่ถิ่นใคร ที่นี่ถิ่นใครผมก็ยังไม่รู้นี่ก็ต่อยเล่นข้างล่างดีกว่า มันก็เยอะนี่ถีบเจาะยางต่อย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  เอามือใช่ไหมนี่ถีบหน้าเลยมึงอันนึง เฮ้ยบิ๊กโชว์อันนึงนายมันโหดอ้าว ไม่ตรงที่โอ้ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย กำลังวิ่งเลย เฮ้ยอย่ามายุ่งแถวนี้เด็กรู้ไหมที่นี่ถิ่นใคร นี่ก็ยังไม่รู้เลยเอ้ยนี่ไง นี่ไง เข้าแล้วนี่กองพังแน่นอนระดับบิ๊กโชว์ เฮ้ย นายมันโคตรสุดโหดเลย นี่ต่อยทีนึงดิ เอ้ยตบหน้าด้วยเอาดีเอาดีตามมาดี ปีนมาดิบิ๊กโชว์แล้วไม่กล้าฮะกองสูงไง ข้างล่างไม่ค่อยมันต้องเล่นบนกองเนี่ย สำหรับรอนี่เร็ว อ้าวบิ๊กโชว์ขึ้นมาแล้วระวังนะน้อง เดินมาเท่เท่ละอุ้ย อุ้ยหลบได้นะบัฟฟาโล เซ็กซี่ มาดิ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 เอา เฮ้ยวิ่งหนีเนี่ย นี่ กองยุบซะ ไม่โอ้ยโหแม่งแค่เป็น DDT เฉยเลย นี่ไงล้วงล้วง นี่ล้วงเสร็จใส่เลย เสร็จผมล่านะตึง อุ้ย วันนี้ นี่เคนะตัวใหญ่แล้วอย่ามาซ่า นะ เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก แถม เฮ้ยโอ้โหไม่แถมอ่ะ ไม่ได้แถมมาดีแล้ว เฮ้ยโอ้ มึนเลยดิ เฮ้ยบิ๊กโชว์อย่าเพิ่งใส่ อย่าเพิ่งใส่เว้ย เฮ้ยนี่ใส่เองก็ได้วะนี่นะบิ๊กโชว์เอื้อแอดแต่ ใครพูดแอนแต่ เออชนะ เอ้าเอามากัน one two เฮ้ยโอ้โหล่วงบนกองแล้วไอ้นี่โอ้ย ล่วงบนกองก็แล้วนี่ไงใส่แม่งให้หมดท่าตรง อย่ายอมไม่ยอมไม่ยอมนะจับกด เอามากัน1 2 3ยังไม่ใส่เสื้อที่โค้ดเลย ผมชนะง่ายนะผม เป็นเก่งเลย เกมนี้เนี่ย นี่ผู้ชนะแล้ว ผ่านไปแค่กี่นาทีเองเนี่ย นะวันนี้ผมจะจบเร็วหน่อยนะครับ พอดี มีงานเยอะ งั้นผมขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ